กราบสวัสดี FC แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพีมหาชัย วันนี้จะมาให้ทัศนะประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม พศ 2517 สำหรับวันนี้นะครับมีอยู่ 3 ศึกที่ผมจะให้นะ ให้ศึกละตัว ไปดูกันที่ศึกแรกกันก่อนเลยเป็นศึกเจ้ามวยไทยจัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ให้คู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์เจอกับทางด้านทูมอโรเกียรติสำริดคู่นี้เจอกันในพิกัด 120 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันก่อนนะครับทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเลย ดักเตะดักแทงอาวุธครบเครื่อง ส่วนหน้ามุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยซ้ายเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักรุนแรงนอกได้ในดีเช่นเดียวกันเลย รูปเกมในวันนี้ต้นๆผมชอบไปทางด้านเพชรจักรจันทร์นะเพราะได้ความหนักแรง แต่ถ้าไปปลายผมลูกบ้านลูกตื้อของทางด้านทูมอโร่นี่จะดูดีเลยครับ แต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะ ผมชอบทางด้านเพชรจักรจันทร์ผมลุ้นให้แจ้งเกิดนะ ตั้งแต่ได้ยอดมวยมานี่ แพ้มา2ไฟต์ก็ โดนดราม่าเยอะแยะเลย วันนี้ลุ้นให้แจ้งเกิดเลยครับ เพราะว่าอยากให้กำลังใจกลับคืนมา เพราะว่าถ้าไฟต์นี้แพ้นะครับ ผมบอกเลยว่ากำลังใจห่อเหี่ยวมากกว่าเดิมอีก มาดูศึกถัดไปนะครับ เป็นศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับจัดที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ต่อจากศึกเจ้ามวยไทยเลย แต่ว่าผมจะให้เป็นคู่รองของรายการเป็นการพบกันระหว่าง2พยัคฆ์บูมเด็กเซียน เจอกับทางด้านเพชรนาย่านาย่าปากวิว เจอกันในพิกัด 114 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนนะ ทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือ ออกอาวุธได้รวดเร็วและก็หลากหลาย ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือเช่นเดียวกัน แต่ว่าความบู๊ดุดันจะหนักกว่า และก็เป็นมวยที่เก่ากว่านะครับ ทางด้านมุมแดงจะเป็นมวยที่สดกว่า ลูกเกมในวันนี้ต้นๆผมชอบไปทางด้าน2พยัคฆ์นะ เพราะว่าได้อาวุธรวดเร็วหนักแรง แต่ถ้าไปปลายผมชอบความลูกบ้านลูกตื้อของทางด้านเพชรนาย่าเพราะว่าไปปลายลูกขยันดีครับเผลอๆคู่นี้ มีแบบว่าพลิกไปพลิกมาแน่นอน แนะนำให้เล่นซื้อขายเลยครับ เข้าใครก่อนก็ได้มีราคาออกตัวแน่นอน แต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะ ผมชอบทางด้าน2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนผมชอบอาวุธมวยครับ มาดูศึกสุดท้ายนะครับ เป็นศึกจิตเมืองนนท์จัดที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เป็นคู่ที่ 4 ของรายการเป็นการพบกันระหว่างวัชรพลแสงมรกตเจอกับทางด้านเขี้ยวฉลามฉลามศึกมวยไทย หรือว่าชื่อเก่าเจ้ายูโรนะครับ มาดูสไตล์ของทั้งคู่นะครับ ทางด้านมุมแดงนี่จะเป็นมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหนักรุนแรงเลย อาวุธหนักทุกลูก ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่จะเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับ ดักเสียบดักแทงผ่านกระดูกมวยดีกว่า รูปเกมในวันนี้ต้นๆผมชอบไปทางด้านวัชรพลนะลุ้นนับลุ้นน็อกใน 3 ยกแรก แต่ถ้าไปปลายจังหวะฝีมือนะครับ เสร็จทางด้านเขี้ยวฉลามแน่นอน แต่ถ้าเลือกมุมที่น่าจะชนะนะครับ ชอบทางด้านวัชรพลผมว่านับน็อกแน่นอนคู่นี้สำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ จะพยายามปรับปรุงแก้ไข และแฟนมวยท่านใดนะครับที่ยังไม่มีที่จิ้มสามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ @mp17 ได้เลย ทางนี้ไม่พอนะครับมีกิจกรรมแจกเสื้อกับแจกลำโพงใครที่อยากทราบว่ากติกาทำยังไงเพียงท่านกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า @mp17 ได้เลย สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้แฟนหมัดแฟนมวยจำคำผมให้ขึ้นใจเลย มวยนำอย่าลืมออกตัวสภาพมวยสำคัญที่สุดสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ